สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องกอล์ฟ บ้านสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิววิบากผมให้ดูนะครับ VR ร้อยห้าสิบ พลังใบนะครับ ขอบหน้านี้นะครับ ผมใช้เป็นขอบสิบเก้านะครับ เป็น VR แปลงนะครับ เฟรมนี่เป็นเหล็กหมดนะครับ ตีเหล็กเลยนะครับ ดูทรงนะครับ
โอ้โคตรแจ๋ว
โคตรเฟี้ยว เครื่องนี้ผมได้ฟิตใหม่นะครับ โดยช่างเต่า ช่างเต่าสนุกนะครับ ช่างเต่าสายโนของเรานั่นเอง ผ่าดูรถเขานะครับเดี๋ยวผมจะตามรถให้ดู
โอเค
ข้างหลังใช้ขอบสิบเจ็ดนะครับ หน้าสิบเก้า ดูนะครับ ตีท่อขึ้นมานี่เลยนะครับ ร่อนมาเลยนะครับ รู้สึกนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู ฟูเพเหลี่ยมเลยนะครับ รอบนี้ไม่ต้องถึงโคตรจี๊ด
กดไลค์กดติดตามให้คำพูนหน่อยนะครับ